นู่นไปนู่นนู่นไปนู่น ไปนู่น <laughs>
เอาตัวเล็กเร็วๆมากินแล้วเลย
มาให้ประจำเหรอคะหรือไง
ให้ทุกปี
เนี่ย
22 ปีแล้ว
อ๋อ มาให้เฉพาะตอนสายๆนี่เหรอคะหรือว่า
ทำงานด้วย
อ๋อทำงานเนี่ยโอ้นี่ไงแกห่อมาเป็นแบบนี้เลยดู
อ้าวเยอะไม่เยอะดู
โอ้ยดูตายตาย อืม
ข้าววันละ20 โล
โอ้ อ๋อพี่ก็ทำงานอยู่ด้วยใช่ไหมเนี่ย
ซื้อพิมพ์
อ๋อดูอ่ะโอ้ยดูของแกห่อมาให้ มาดูเถอะ โอ้ย แกมาให้ประจำ ดูอ่ะ เขาเคยกินเนาะเขาก็จะจำกลิ่นได้เนาะใช่ไหมเราเคยมาให้เขา ดูโอ้
เราพวกเขาเลย
แล้วก็มีตรงไหนนู้นแล้วจะเยอะไหมตรงที่ออกกำลังกายอ่ะเคยให้ไหม ไม่ใช่ไหม
ผมไม่ให้ ว่าเขาด่า
เอาเหรอ
ว่าพวกคนเขาไม่ชอบก็มีคนเขาชอบก็มีแล้วแต่
เอาเนี่ย
อย่างพวกเรามันชอบมันไม่มีปัญหาหรอก
อ๋อเนี่ย
แล้วก็ฝั่งทางนู้นอีกก็เยอะฝั่งนู้น ถึงสวนประเทศนู่น
ถ้าตรงนั้นหนูจะเห็นเยอะมากเลยตรงนู้น
ผมก็ให้
หนูจะเห็นพี่คนนึงพยาบาลคนนึงอ่ะแกจะมาให้ประจำ
ตอนเย็น
โอ้เนี่ย
พวกเขียวอ่ะ
เนี่ยโอ้ น้องหมาน้องหมาอร่อยเลยทีนี้ เอา แกจะให้ของแกประจำ มีพี่คนนึงไงแกจะเอาอาหารมาให้เนาะ ประจำเห็นไหม เกิดอะไร จีเนี่ยแกก็มาให้ของแกด้วย เออแกมา ทุกปี ดีดี น้องหมา <laughs> โอ้ ให้เป็นจุดๆเนาะ <laughs> กลัวจะถึง
มันก็อยู่ฝั่งนู้นแหละแต่ว่า
เออ อันนี้ก็ให้ตลอดทางไปนู่นใช่ไหมคะเนี่ย อืมพี่แกใจดีแกเอา อาหารมาให้น้องหมาด้วย เห็นไหม ก็จะเคยกินเนาะ แกทำงานอยู่ด้วยนะเนี่ย
มาลูกมาไปไหนพี่เขามาถ่ายรูปไม่เป็นไรหรอก
<laughs> กลัวเนี่ย
ตอนนี้
<laughs> ไม่อยากออกกล้องเนี่ย ฮะ ไม่อยากออกกล้องเหรอไม่อยากเป็นดาราเหรอ
ไปเอาไก่มาจากเดอะมอลล์
อ่าเราจะ
เอามาต้มเนี่ยประมาณ10 โล
อืม
ก็5 โลค่าไก่ตัวเยอะ
โอ้เนี่ย แล้วพวกเศษอาหารนี่เราก็เอามาจากไหนจากของเราเอง
อะไรนะ
พวกเศษอาหารนี่เราเอามาจากไหนไม่รู้ว่าของเราเอง
ซื้อครับ
อ๋อไปซื้อมาเอง เออ ดูป่ะเขาก็กินอะไรอร่อยเลย
ก็มาจากเดอะมอลล์ก็
อืม
พวกเดอะมอลล์เขามาช่วยทำบุญ
เขารู้อะเนาะว่าเราแบบ
ร้านกาแฟเดอะมอลล์ร้านไอ้ข้าวมันไก่ร้านกระมง
อ๋อใช่ใช่พวกข้าวมันไก่ก็จะมีเศษ
ข้าว เดอะมอลล์
อ่า จะมีเศษกระดูกเศษอะไรอะเนาะ
เมื่อวานที่ร้านเขาขายดีได้เยอะ
อ๋อ เออ สบายเลยทีนี้ได้กิน ของหนูอ่ะส่วนมากหนูซื้อเป็นไก่มาเป็นแบบให้ฝั่งทางนู้นทางที่ออกกำลังกายอะเนาะ
หัวอาหารก็ได้
อืม
ถ้ามาให้หมาพวกอาหารแมวน่ะมันจะกินดีไม่เป็นไรลูกไม่เอา ตัวเล็กไม่เอาไม่เอาไม่ดื้อ
<laughs>
เดี๋ยวพี่เขาเล่นด้วย เขากัดมันยังไงฝั่งที่ให้ที่เจ้าถ่ายรูปเมื่อกี้เขากัดมันมันก็เลยไม่อยู่ฝั่งนี้
แปลก เนี่ย ไม่ให้ถ่ายรูปเหรอ
รูปเลย
<laughs> โอเคโอเคถ่ายแค่นี้พอ <laughs>